สวัสดีค่ะ กินคุกกี้ ปีใหม่ก็อยากกินคุกกี้ แต่ว่า คุกกี้นี้ฝามันไม่เลย มันปิดไม่สนิท มันเลยทำให้ไม่กรอบ เล็กหวัดดีจ้าเล็กหวัดดีจ้า มันไม่กรอบ เนี่ย มันติดฝาไม่สนิท ไม่ได้สมัคร เพราะว่าเราอยากลงปาร์ตี้ลิสต์ เขาไม่ให้เราลง เราไม่ได้ไปติดต่อเขาด้วย ถ้าอยากลงเขาก็ต้องมาเชิญเราใช่ไหมเขาไม่ได้มาเชิญเรา จุ๊บแจง ไม่ได้สมัครเลยเพราะเขาไม่ได้ให้เราลงปฏิริษี เก๊กควยค่ะ <coughs> ต้มเอง สี่สิบถุงแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วก็เอามากินวันละสองถุงสองถุง เพราะว่าเดี๋ยวช่วง ปีใหม่เดินทางจะได้เอาไปกินในรถเพราะว่าไปกินน้ำในเซเว่นกินแล้วปวดท้อง เพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่จะเดินทางไปเยี่ยมทหาร ไหนบอกแม่ได้รถไฟฟ้ายังอ๋อเขา เขาเขาจะเขาจะเขารัดคิวให้เลยเขาดูแลดีมากแต่ว่า พอดีอ่ะไอคนที่แท่นชาร์จอ่ะ บ้านตะก้องที่เราจะไปตั้งแท่นชาร์จไฟมันไม่พอต้องแบบ ขอมิเตอร์ใหม่เดินสายไฟใหม่ ต้องใช้เวลาเกือบสองเดือนแม่ก็เลย ยังไม่เอา เอาไว้ปีหน้าค่อยซื้อ มันต้องขอมิเตอร์ใหม่ต้องเสียเงินอีกอย่างน้อยเป็นแสนน่ะเดินสายไฟใหม่ขาย แล้วมันต้องรอการไฟฟ้ามามาเปลี่ยนมาทำอะไรต้องรออีกสองเดือน ยิ่งตอนนี้มันใกล้ปีใหม่แล้วพวกมันจะหยุดกันหมดแล้วมันไม่อยากทำงานแล้วรัฐวิสาหกิจแบบ วันนี้แบบเศร้าใจมากแบบ ดูข่าวไงดูข่าวที่ ทหารวันนี้ตายกันแล้วนะตายเป็นยี่สิบสามคนแล้วก็บาดเจ็บอีกแล้ว เมื่อวานขาขาดคนที่แปดอ่ะ แล้วชาวบ้านขาขาดสองข้างเลยเขายิง บี เอ็ม สองหนึ่งมาตรงสระแก้ว คือแบบสงสารมากเลย อันนี้สิ กำลัง อัปเดตอัปเดตเครื่อง iPhone ไง สามเครื่องเลย อัปเดตอยู่ อืม กัน บอกสวัสดีครับแม่สวัสดีค่ะ พีสวัสดีค่ะ อืมจุ๊บแจงบอกใช่แม่เศร้าใจจริงสงสารทหารหมอดูเขาบอกว่าไม่มีเลือกตั้ง มันเกิดอุบัติเหตุมันลบกันอย่างนี้มันจะเลือกตั้งยังไง ต่อให้เลือกตั้งคนก็ไปร้องศาลให้เป็นโมฆะ เพราะกฎหมายมันเขียนไว้มันต้องเลือกตั้งภายในวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักร แล้วยังลบกันอย่างเงี้ยก็จะเลือกตั้งยังไง มันเลือกตั้งไม่ได้หรอก หมอดูตั้งหลายคนเขาดูเขาบอกไม่มีเลือกตั้งมันเกิดอุบัติเหตุก่อน พีบอกว่าแม่สวยเหมือนเดิมขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ กันสวัสดีค่ะอันนี้เขาให้มา อันนี้โอปอลให้มาโอปอล มิสเวิลด์ เขาใส่ตะกร้าผลไม้มาแล้วแม่แช่น้ำแข็งในตู้เย็น ผลไม้ ปีใหม่สวัสดีปีใหม่โอปอล ประเด็นไปโน่น องุ่นต้องแช่เย็น แช่เย็นในตู้เย็น พอไม่แช่เย็นมันเละมันกินไม่ได้มันไม่กรอบ อืม อาบอกแม่ถ้าลุงป้อมชวนแม่ลงปาร์ตี้ลิสต์แม่ไปไหมพรรคพลังประชารัฐเหรอ ถ้าเขาให้เราอันดับต้นๆเราไปนะอันดับต้นๆหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยไป ถ้ามันอันดับต้นๆเนี่ยมันได้เป็นสสอยู่แล้วไง เข้าใจป่ะอาร์ตมันไม่มีใครมาชวนฉัน มันมาแบบปัตตะกร้า มันต้องมาอีกช่องหนึ่งไงอันนี้เขายัง เขายังเนี่ยเขายังอะไรอ่ะยัง ยังอัปเดตอยู่ยังไม่เสร็จ ต้องรอสองครึ่งนั่นเสร็จหรือยังวะ ออนเนมบอกว่าแม่หนูกลับไป กลับไทยจะไปสั่งสินค้าแม่ขอบคุณค่ะ อ้าวโดนัลด์ทรัมป์มาดูด้วยอ่ะบอกสวัสดีตอนเย็นครับอาจารย์ลีน่ามึงเป็นโดนัลด์ทรัมป์ตัวจริงหรือตัวปลอมอะ ตัวจริงหรือตัวปลอม โดนัลด์ทรัมป์แม่งมาดูเว้ย ตัวปลอมมาเด็ ทำก๊อปปี้ใช่ เบิร์ด กินข้าวยังโหกินไปสองมื้อแล้ววันนี้ พอดีใกล้ปีใหม่เนาะมันอยากกินคุกกี้ก็เลยเอาคุกกี้มากินกล่องกล่องกินตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้พอละกินแบบให้มันหายากอ่ะ ก็อยากกินเนาะ อันนี้ก็เป็น องุ่นจากโอปอลมิสเวอร์ก็เอามาให้ เศรษฐกิจมันไม่ดี แม่ค้าผลไม้พวก ตะกร้าปีใหม่มันขายไม่ดีไงของมันไม่สด องุ่นมันเละๆองุ่นไม่สดองุ่นแบบ ค้างนานน่ะขายไม่ดีไงเศรษฐกิจไม่ดีใครจะซื้ออ่ะ ทุกคนก็ไม่มีเงินแม่ก็ไม่มีเงิน ไม่มีเงินกันเลยอ่ะซื้อของ แม่ยังไม่ซื้อเสื้อผ้าเลยแม่ยังไม่ไปเลย หยุดทุกอย่างงานกาชาดก็ไม่ไปประหยัด งานซีเกมก็ไม่ไปประหยัด เนี่ยคริสต์มาสวันที่ยี่สิบห้านี้ก็ไม่ไปไหนเลยประหยัด เสื้อผ้าก็ไม่ซื้อ แค่ประหยัดทุกอย่างเลยอืม ธันวาบอกแม่ไปรบ แล้วหาหรือยังอ๋อไปหาทหารใช่ไหม จะไปเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่รู้จะไปได้ปะเพราะมันยังรบกันอยู่เลยอ่ะ เขาไม่ให้เข้าไปแต่เขาให้อพยพหมด แต่ที่อุบลน่ะ อุบลน่ะ เขาเขาเขาให้บางบางหมู่บ้านน่ะกลับไปได้แล้ว แต่ว่าที่สุรินทร์ยังไม่ได้ที่ที่สระแก้วหนักเลย ที่สระแก้วที่เนินสามห้าศูนย์ปราสาทตาควายยังหนักอยู่ อืม